สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับของนะครับ Jazz นะครับ จี ดี นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ ตอนนี้อาการก็คือหม้อน้ำนะครับรั่วนะครับบริเวณตะเข็บนะครับ ตัวนี้ซ่อมไม่ได้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนยกลูกนะครับ ก็อะไรก็ตามรูปนะครับ อาการก็คือแบบนี้นะครับ ก็คือตะเข็บบนนะครับรั่วนะครับ เห็นเป็นคราบน้ำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนยกลูกนะครับ นะครับทั้งลูกนะครับ ครับขั้นตอนแรกก็นะครับ เราจะทำการถอดกันชนก่อนนะครับ จะมี กิ๊บล็อกนะครับนะครับ อถอดออกให้หมดนะครับ แล้วก็จะมีน็อต ยึด อยู่ที่ ล้อ ซ้ายขวานะครับ แต่อันนี้ผมถอดแล้วนะครับ ตอนนั้นก็ดึงออกแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดึงออกนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ครับ จากนั้นก็นะครับยก กันชนขึ้นแบบนี้ครับ ก็จะหลุดออกมานะครับ ถ้ารุ่นไหนมีไฟตัดหมอกก็ถอดปลั๊กไฟตัดหมอกก่อนนะครับ จากนั้นก็ ถอด น็อตยึดคานหน้านะครับ เป็นลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ก่อนถอดก็ทำการ mark นะครับ นะครับ เพื่อนะครับการ ขันรอบต่อไปนะครับ จะได้ค่าความแน่นนะครับ เท่าเดิมนะครับ นี่ครับคลายออก เสร็จแล้วก็ยกขึ้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับที่ตัว น็อตยึดแผงแอร์นะครับ แผง คอนเดนเซอร์แอร์นะครับ ก็ จะเป็นลูกบล็อกเบอร์สิบนะครับ คลายน็อตยึดออกแล้วก็เอา support ออกนะครับ เพราะว่าเราจะต้องการ ขยับตัว แผงคอนเดนเซอร์นะครับ ขยับ นิดนึงนะครับ เพื่อเราจะได้ดึงหม้อน้ำออกด้านหน้านะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ทำการ ถอดท่อยางหม้อน้ำนะครับ นี่ครับ ออกให้หมดนะครับ ที่ ต่อเข้ากับตัวหม้อน้ำนะครับ สายยาง ทั้งน้ำเข้าน้ำออกนะครับ แล้วก็เป็นบริเวณฝาเติมนะครับ นี่ครับ ก็ใช้เข็มครีมนะครับ นี่ครับ หมุนออกประมาณนี้นะครับ นี่ครับ หมุนบิดไปเรื่อยครับ จน ออกจากท่อยางนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ใช้ประแจเป็นแค่ปากตายเบอร์สิบนะครับ คลายน็อตยึดตัวหม้อน้ำนะครับ จะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ครับ คลายออกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อีกตัวจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ ทำการเดนนะครับ เดนน้ำนะครับ ก็หมุนปลั๊กนะครับ เดน นะครับ ด้านล่างของหม้อน้ำนะครับ ตอนนี้จากการที่ตรวจสอบก็ ไปเติมน้ำเปล่ามานะครับ ไม่ใช่เป็น น้ำยาหล่อเย็นนะครับ นี่ครับหมุนออก นะครับ แล้วก็เดนจน หมดนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็มาที่ด้านบนนะครับทำการถอดท่อยางนะครับ ขาเข้านะครับ จะเป็น แคมรัดนะครับ เป็นแบบสปริงนะครับรัดนะครับ ใช้เป็นคีมบีบแล้วก็เลื่อนออกไปด้านหน้านะครับ นี่ครับ ก็ถอดออกทั้งหมดนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ทั้งท่อยางเติมแล้วก็ ท่อยางที่เข้าหม้อน้ำนะครับ จากเครื่องเข้าหม้อน้ำนะครับ นี่ครับ ก็ หมุนออกนะครับ ดึงออกนะครับ จาก ท่อหม้อน้ำนะครับ นี่ครับ ขยับไปเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนอีกท่อก็ ทำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นไขควงดันก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีจังหวะดึงนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ หลุดออกมานะครับ ต่อไปก็ ถอดนะครับหม้อพักน้ำนะครับ ประแจมันแค่ปอไตเบอร์สิบนะครับ นี่ครับ ถอดออกเลยนะครับ ก็จะทำการล้างหม้อพักด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มพื้นที่นะครับ ในการขยับตัวหม้อน้ำนะครับ นี่ครับ เบี่ยงนิดนึงนะครับ หาจังหวะหมุน นะครับ แล้วก็หมุน ตัวหม้อพักออกมานะครับ ต่อไปก็ใช้เป็นประแจเป็นแค่ปตายเบอร์สิบนะครับ นี่ครับ คลายน็อตยึด เป็นแผงพัดลมนะครับ นี่ครับ พัดลมหม้อน้ำนะครับ นี่ครับ อีกตัวก็อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับ คลายแล้วหมุนออกเรื่อยๆนะครับ ก็พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ออกมานะครับ ต่อไปก็ เราก็จะทำการถอดนะครับ ท่อน้ำ ออกนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ ก็เป็นแคมรัดเหมือนกันนะครับ ขยับแคมรัดออกแล้วก็ หมุนท่อออกนะครับ นี่ครับ ก็ ยากนิดนึงครับ เพราะว่า ท่อเริ่มแข็งแล้วนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับออกมาเรื่อยๆนะครับ ใช้เป็นไขควงงัดออกมานะครับดันบริเวณ ท่อนะครับปลายท่อดันออกมานะครับก็จะหลุดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ถอดนะครับ ท่อ น้ำมันเกียร์นะครับที่เข้าหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้จะมีน้ำมันที่ ค้างสายนะครับก็หาภาชนะมารองนะครับ นี่ครับหมุนออกเรื่อยๆนะครับขยับ ใช้คีมหนีบท่อขยับนะครับให้ท่อคลายตัวออกจาก แป๊บนะครับ แล้วก็ดึงท่อยางออกนะครับตัวนี้จะมีน้ำมันนะครับค้าง อยู่นิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับ นี่ครับน้ำมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็จะเหลือนะครับเป็นท่อน้ำมันนะครับ อีกท่อหนึ่งนะครับ จะมีเข้ามีออกนะครับนี่ครับส่วนอีกท่อนึงจะอยู่บริเวณ ด้านหน้าซ้ายนะครับ ก็เหมือนกันนะครับเป็น คลิปรัดนะครับแล้วก็ คลายออกแล้วก็ ขยับท่อนะครับ ตัวนี้ก็จะมีน้ำมันค้างเหมือนกันนะครับน้ำมันเกียร์ค้าง ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หาภาชนะมาลองนะครับ นี่ครับ หาจังหวะนะครับหมุนท่อให้ขยับตัวแล้วก็ดึงออกนะครับ นี่ครับต่อไปก็ถอด น็อตนะครับยึดพัดลมอีกตัวนะครับ เนี่ยเป็นประแจนะครับปลายเบอร์สิบเหมือนกันนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ส่วนอีกตัวนะครับตัวนี้จะอยู่บริเวณ ตรงกลางนะครับตัวนี้ต้องดึงหม้อน้ำออกมานะครับนิดนึงนะครับง้างออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ ใช้เป็นประแจนะครับ นี่ครับประแจเป็นครับปลายเบอร์สิบนะครับหมุนออก นี่ครับก็พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแคบ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ทำการดึงนะครับแผงคอนเดนเซอร์ขยับนิดนึงนะครับตัวนี้ต้องดึงระมัดระวังนะครับอย่าให้ ท่อหักนะครับ ต้องดึงดูจังหวะของท่อด้วยนะครับ ง้างเท่าที่ สมควรนะครับไม่ง้างเยอะเกินไปครับจากนั้นก็ขยับ หม้อน้ำออกมาแบบนี้นะครับค่อยๆขยับออกมานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับหม้อน้ำออกมาแล้วนะครับ ก็สภาพก็คือ รั่วขอบนะครับขอบบนนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นี่ครับ เพราะว่าขอบบนจะเป็นบริเวณอ่าเป็นด้านที่น้ำร้อนเข้านะครับ นี่ก็เสื่อมนะครับเปลี่ยนก็เป็นหม้อน้ำใหม่นะครับ ตรงรุ่นนะครับไม่ไม่ไม่ได้เป็นของแท้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดตาม อี พี ถัดไปด้วยครับ ขอบคุณครับ